오빤 강남스타일. 강남스타일.
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자.
Baju kurung sari or cheongsam, we keep it local. So KL style, we keep it local. Cause we have Bonda here. Our traffic jam with Kazo Cram. Oh yeah, it's panas here. Our KL vibe banyak alive. Our girls, they make you stare.
叉燒切片愛配蛋南春嘅食麥雞麵，愛食麥雞麵。
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
สวัสดีค่ะ อภิยาฉายจันทิพย์กับศิลป์สโมสรนะคะ ที่ได้เห็นไปนะคะ กี่ครั้งก็ต้องมีรอยยิ้มตลอดนะคะ กับบทเพลง K-POP ค่ะ ที่ทำให้เกิดกระแส K-Wave นะคะกังนัมสไตล์นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งความสำเร็จนะคะ ของวงการดนตรีและก็วงการบันเทิงของเกาหลีด้วยค่ะ ซึ่งเขาใช้ในเรื่องของวัฒนธรรมนี่แหละค่ะ มานำร่องนะคะ เพื่อไปสู่ความสำเร็จในด้านอื่นๆค่ะ วันนี้นะคะมาพูดคุยค่ะกับแขกรับเชิญของศิลป์สโมสร คุณฮองจีฮีนะคะ รองประธานหอการค้าเกาหลีไทยค่ะ แล้วท่านก็ยังเป็นที่ปรึกษาวัฒนธรรมระหว่างประเทศนะคะ สมาคมมิตรภาพไทยเกาหลีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือได้พบคุณฮองจีฮีนะคะ ในงานเสวนานะคะ ที่ชื่อว่ากังนัมสไตล์นัยยะความหมายและทำไมถึงเป็นปรากฏการณ์ระดับโลก คุณฮองจีฮีมีมุมมองที่น่าสนใจจนเราอยากจะชวนมาคุยต่อในศิลป์สโมสร แต่ก่อนอื่นกิ๊บขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์ตุ๊กตานะคะ เป็นชื่อไทยเหรอคะที่หลายคนตั้งให้ใช่ไหมคะ ทำไมวงการเกาหลีถึงได้เข้มแข็งในเรื่องของวัฒนธรรมขนาดนี้นะคะ คุณตุ๊กตา
ค่ะ คือเราความรู้สึกนะคะ
ค่ะ
ประเทศเกาหลีเป็นประเทศที่ประวัติศาสตร์ยาวมานาน
ค่ะ
ประมาณ 5,000 ปีกว่า โดยที่ได้ อุปสรรคเยอะตลอดเวลาเป็นสงครามตลอดมีกับหลายประเทศนะคะ
ค่ะ
ถึงจะว่าคนเกาหลีความอดทนสูงมาก และมีอะไรจะเป็นการศึกษาสูงสุดด้วย แล้วก็เป็นการเตรียมตลอดและต่อสู้ชีวิตตลอดเลย ถึงจะว่าได้โดยในองค์การบันเทิงก็ได้อิทธิพลเหมือนกันและวัฒนธรรมเหมือนกัน
ค่ะ
อะไรก็จะเป็นทุกคนให้พยายามเต็มที่และเป็นพัฒนาเรื่อยๆตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
ก็เลยถึงจะว่าตอนนี้ได้ผลกระแส K-Wave K-pop ก็ทั่วโลกได้อิทธิพลมากมายว่าคนเกาหลีเก่งมากและได้ผลประโยชน์ต่อหลายๆด้านด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ก็คือเหมือนต้องปลูกฝังกันมาว่าเราต้องมีความอดทนต้องเป็นกฎเป็นระเบียบมันก็เลยกลายมาเป็นอีกกฎหนึ่งของวงการบันเทิงเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ความสำเร็จของกังนำค่ะคุณตุ๊กตาคุณตุ๊กตาบอกว่าสำหรับทรายเองเนี่ยทำงานมา13ปีไม่เกิดไม่เป็นที่พูดถึงแต่ในระยะเวลาไม่กี่เดือนค่ะกังนำสไตล์ดังแบบปิ้งปังทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แบบนี้นะคะเกินความคาดหมายของคนเกาหลีหรือเปล่าคะ
คือคนเกาหลีจริงๆก็ตกใจเหมือนกันด้วยนะคะว่า
ค่ะ
ไซอัลบั้มเกิดมาเป็นปี 2001
ค่ะ
และถึงเป็น 13 ปีประมาณ 13 อัลบั้มเลย
คือเขาทำมาปีละอัลบั้มเหรอคะประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะประมาณนี้นะคะ แล้วอยู่ไหนเกาหลีก็กังไซไม่ค่อยดังแต่โดยที่ดังเพื่อตลกไม่เหมือนใครเป็นแบบเพลงแนวเป็นแบบพิเศษจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และโดยที่ครั้งนี้เป็นได้ดังมากเลยทุกคนก็ตกใจด้วยเหมือนกันว่าเรื่องไซดังทั่วโลกได้ยังไงและแต่ว่าเหมือนความรู้สึกเราด้วยเหมือนกันว่า สไตล์ของเขาพิเศษจริงๆไม่เหมือนใคร
ค่ะ ค่ะ
ถึงจะมาว่าเรารู้สึกว่าเศรษฐกิจช่วงนี้เป็นเศรษฐกิจก็ไม่ดีและเป็น
อืม
SNS เป็น
ค่ะ
เว็บไซต์หรือ YouTube ทั่วต่างๆเนี่ยเป็นแบบได้เร็วมาก
ค่ะ
ถึงจะว่าเขาได้อิทธิพลให้ ประชาชนทั่วประเทศเนี่ยเหมือนความรู้สึกว่าอ๋ออยากเป็นสนุกสบายตาม easy ด้วยแล้วก็เป็น R&D เหมือนว่าไซเป็นแบบคนที่พัฒนาตลอดมีอะไรจะเป็นเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเนี่ย challenge ตลอดก็เลยเหมือนว่าเรามุมมองรู้สึกว่าทั้งคนเกาหลีว่าอ๋อคนนี้ตลอดเวลาพัฒนามาเรื่อยๆเปลี่ยนเป็นไม่ตามใครไม่ใช่รอเรียบร้อยเป็นแบบยุคเป็นพิเศษพิเศษถึงจะว่าโดยสมัยนี้
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนต้องการได้เป็นพิเศษถึงจะว่าได้ดังขึ้นก็เลยคนเกาหลีก็ความคิดมุมมองก็มีสองหลายแบบนะคะก็ชอบมากก็ดีแบบบางคนเหมือนว่าอ๋อเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ตัวแทนของเกาหลีบ้างด้วย
อ่าค่ะ อ้าวเหรอคะ
ค่ะ
จะบอกว่าทรายนี่ไม่ใช่ทั้งหมดของความเป็นเกาหลีใช่ไหมคะคนเกาหลีบางส่วนเขามองว่ายังไงคะที่เขามองกลับกันกับคนทั่วโลก
คือเหมือน ส่วนใหญ่คนเกาหลีจะเป็นแบบ เรียบร้อยเป็นแบบสุภาพสตรีเป็นสุภาพต่างๆเรื่องนี้เป็นสำคัญมากเรื่องวัฒนธรรมเกาหลีแต่ว่าโดยที่เพลงของไซหรือว่าเต้นของไซเนี่ยเป็นแบบดูแล้วเหมือนตลก
ค่ะ ค่ะ อ่า
ไม่เหมือนธรรมดา
ค่ะ
ไม่ความหมายอะไรก็เป็นแบบพิเศษการแสดงพิเศษนะคือเป็นตลกมากถึงจะว่า
อืม ค่ะ
ออกมาอันนี้เป็นทั่วโลกดูแล้วเหมือนว่าอันนี้เป็นวัฒนธรรมเกาหลีหรือเปล่าหรืออาจจะเข้าใจผิดกันได้นะคะแต่ว่าอาจจะมุ่งหมายของไซอยากให้ดู
เออใช่หรือเปล่า อ๋อค่ะ
เป็นความพิเศษไม่ใช่ว่าของเกาหลี อยากให้เหมือนเป็นตัวแทนเพราะว่าทรายเป็นแบบเรียนต่างประเทศด้วย แล้วก็เป็นคนที่
อืม
entertainer เป็นแบบสามารถได้พิเศษทำได้หลายอย่าง
ค่ะ
ถึงจะเขาอาจจะอยากแสดงออกว่า มนุษย์เราเป็นชอบเป็นสนุก
อ่า
แล้วให้เป็นแบบ
ค่ะ
เต้นเต้นเป็นแบบเพื่อให้เป็นออก power energy อย่างนี้นะคะ ก็เลยถึงจะ
ก็ ค่ะ
ได้อกได้ผล
คืออย่างที่คุณตุ๊กตาบอกก็คือเข้ามาในจังหวะที่ช่วงเศรษฐกิจเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตกต่ำก็คือคนเกาหลีก็เกิดความเครียดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะเหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
พอมาเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นเป็นปรากฏการณ์เลยดูแล้วก็ขำหัวเราะกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
แล้วแบบนี้มันจะยังเป็นโมเดลหรือว่าเป็นแบบแผนความสำเร็จของศิลปินเกาหลีต่อไหมคะว่าโอเคละออกมาในชุดที่ดูดีสุภาพเรียบร้อยเลยโอ้โหแต่ท่าเต้นแบบรั่วหลุดโลกสุดๆมันจะเป็นแบบนี้ต่อๆไปไหมคะคุณตุ๊กตา
ค่ะ คือน่าจะได้อิทธิพลเหมือนกันนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาหลายๆปีเป็น
ค่ะ
K-pop และ K-Web เป็นดังที่ทั่วโลก
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นดาราเกาหลีสวยและหล่อเรียบร้อยแท้แต่หลังจากได้ดังขึ้นมาก คือจริงๆเป็นแบบสไตล์ไม่ใช่หล่อและเรียบร้อย มีบางส่วนเหมือนกันแต่ยังไม่ดังมาก ถึงจะว่าได้ผลได้จากเป็นกระแสของสาย ได้อิทธิพลแน่นอน แต่ละวงกรบริษัทใหญ่ๆเวลาเลือกคัดเลือก ไม่ใช่ว่าหล่อเรียบร้อยเหมือนเป็นแบบซูเปอร์จูเนียร์หรือว่าจะเป็น
ค่ะ
2PM อย่างเดียว เขาจะเลือกว่าความสามารถเก่ง หรือว่าจะเป็นแบบมี special ของ สามารถได้จะเลือกด้วย แล้วก็จริงๆไซเนี่ยไม่ใช่ตลกอย่างเดียวนะคะ เขาความอดทน ความพัฒนา เขาก็เรียนรู้ตลอดแล้วก็เรียนศึกษาตลอด ถึงจะว่า
ค่ะ
ค่อนข้างจะความบันเทิงองค์การเกาหลีเป็นความสามารถสูง ความแข่งกันสูงมาก ถึงจะว่าอันนี้เป็นเหมือนเดิมเพราะว่าเป็นบันเทิงเกาหลีต้องเป็นคนเก่ง